ลำพล อีก ไหนบอกว่าตัวเองอะเก่งนักเก่งหนาไงฮะคนเก่งจริงอะไม่มาขโมยของคนอื่นลับหลังหรอก
คุณสดมคะ ใจเย็นๆก่อนค่ะเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ก็คุณลำพรนางฟ้านางสวรรค์ของเธอไง ใช้วิธีหน้าด้านไปบอกคนอื่นว่ายังเป็นเมียฉันแล้วก็ซื้อตึกตัดหน้าฉัน
ตึก ตึกอะไรคะ
สงสัยเมื่อเช้าใส่บาตรแล้วฉันจะลืมกรวดน้ำ ก็เลยมีเปรตมาส่งเสียงขอส่วนบุญแต่เช้า
แหม ควงคู่กันลงมาจากห้องหอเลยนะ ยิ่งดูยิ่งเหมาะสมกัน อย่างกับผีเน่า กับโรงผุ
คุณสดมหยุดหาเรื่องคุณลำพรได้แล้วนะคะ
ไอคนที่หาเรื่องก่อนมันไม่ใช่ฉันแต่เป็นยายนั่นนี่ เอาโฉนดตึกของฉันคืนมา
ชิโนตึกอะไร
โฉนดตึกที่เธอแอบขโมยซื้อตัดหน้าฉันไง
แกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคำว่าขโมยเนี่ยหมายถึงคนอื่นเข้ามาเอาของของแกแต่ตึกนั่นน่ะมันไม่ใช่ของแกแกจะไม่ใช้คำว่าขโมยกับฉันไม่ได้ แกต้องใช้คำว่าแกกว่าฉันถึงจะถูก
เอาโฉนดตึกฉันมาจะขายต่อเท่าไหร่ก็บอกมา
ฉันไม่ขายและฉันก็ไม่ให้ด้วย
แต่ฉันเห็นก่อนอ่ะ
ก็ฉันอยากได้อ่ะ
ก็ที่เธออยากได้ก็เพราะว่าเธอรู้ว่าฉันจะซื้อ เธอใช้วิธีหน้าด้านแย่งของของฉัน เธอมันเป็นคนโรคจิตบ้าอำนาจเอาแต่ใจตัวเองอยากได้ไปหมดทุกอย่างเลยนะที่มีคนอื่นจองไม่ว่าจะเป็นตึกหรือผู้ชาย
ไม่ว่าจะเป็นตึกหรือว่าผู้ชายถ้าฉันได้มาอย่างถูกต้องฉันก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของต่อให้คนอื่นมันจะเห็นของที่ฉันอยากได้ก่อนมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่ฉันต้องยกของฉันให้มัน
ได้ ก็กอดของของเธอไว้ให้ดีแล้วกันมีโซ่ก็ล่ามโซ่ไว้มีกรงก็ใส่กรงเอาไว้ ขนาดครั้งหนึ่งเนี่ย แกมีถึงทะเบียนสมรสแล้ว แกยังรั้งฉันไม่อยู่ นับภาษาอะไรกับคนที่ไม่มีอะไรจะรั้งแม้แต่ความรัก
แก แกไอ้สะดม
ทำไม
แกทำอย่างนี้ได้ยังไง
คุณลำพร
คุณลำพรคุณลำพรคุณลำพรเป็นอะไรครับ
คุณคงเครียดอะค่ะ พี่ชาพาคุณไปพักผ่อนกันเถอะ
ก็เดี๋ยวผมพาคุณลำพรไปพักที่ห้องนะ
เอะอะก็พาขึ้นห้อง แต่จริต
เห็นไหมคะ ว่าพี่ชาเขาไม่ได้เป็นเหมือนคุณ เขาไม่เคยทำร้ายคุณลำพรเลย
ใช่ ฉันไม่เหมือนมันอยู่แล้วเพราะฉันใจนักเลงกล้าได้กล้าเสีย ถ้าใช่ก็บอกว่าใช่ถ้าไม่ใช่ก็เลิก ไม่ใช่คนใจตุ๊ด ไม่กล้าเสีย เอาอย่างเดียว
หยุดพูดแบบนี้ได้แล้วค่ะคุณสดม
ฉันจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะเคลียร์ตอนนี้คุณของเธอเนี่ยหลงผู้ชายจนงูหัวไม่ขึ้นละ ออกจากที่นี่ไปซะ ก่อนที่วันหนึ่ง อีบ้านั้นจะไล่เธออย่างกับหมูอย่างกับหมา
หนูไม่ไปค่ะ หนูจะไม่ทิ้งคุณลำพรเพราะว่าหนูรักคุณลำพร หนูไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ไม่เคยคิดจะทำอะไรผิดด้วย ยังไงคุณลำพรก็ไม่ไล่หนูค่ะ
ระวังนะครับคุณลำพร คุณลำพรครับ เป็นไงบ้างครับคุณลำพร
ยา ฉันอยากได้ยา
ยาอะไรครับ
ยาคลายเครียดของฉัน อยู่ที่โต๊ะเครื่องแป้ง
ยาขวดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ยามันหมดแล้วครับ
ถ้างั้น เธอช่วยไปเอายานี้ที่คลินิกประจำของฉันทีได้ไหม
แต่คลินิกประจำของคุณลำพรเนี่ยมันอยู่ไกลนะครับ ผมกลัวว่าคุณลำพรจะรอนาน ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปซื้อยาแถวนี้ให้ก็ได้นะครับ
ไม่ได้อะ ยานี้ต้องหมอสั่งเท่านั้น เธอช่วยไปเอาให้ฉันทีนะ ฉันขอร้อง
ก็ได้ครับ ผมจะรีบไปรีบกลับนะครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบ ฉันรอได้
ครับ
ฉันคนนี้ก็คน ไม่ได้เป็นแค่ตัวอะไร คิดจะจริงก็ไป อยากได้คืนก็มา ฉันคนนี้ก็คน อย่ามาหวังอะไรดีกว่า ใจฉันมันชา รักมันหมดไปนานแล้ว เห็นฉันเป็นตัวอะไร จึงได้มาเมื่อเธอต้องการ และ